รู้ว่าลมหายใจออกไปไหนก็ถือว่าลมนี้ไม่เสีย ยังมีสติอยู่ มีสมาธิมีปัญญาอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้ ภาวนาก็ได้ไม่ภาวนาก็ได้ แต่ถ้าเราไม่สงบเราต้องภาวนา แต่ถ้าเราสงบเราไม่ต้องภาวนาเพียงแต่พิจารณาลมเข้า สั้นยาวหยาบละเอียดร้อนเย็นเราก็สงบได้ เป็นสติสมาธิพอ แต่ถ้าเรายังเผลอคิดโน่นคิดนี่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไป จิปาถะเอาไม่อยู่ ไม่ดูลมหายใจไม่อยู่ก็ต้อง พุทโธไว้ เพื่อทักจิตไม่คิดไกลตัวเอง ให้กลับมารู้ลมหายใจไว้ พุทลมเข้าโธลมออก ถ้าพุทโธยังไม่อยู่ก็ต้องนับลม พุทลมเข้าโธออกนับหนึ่ง พุทลมเข้าโธออกนับสอง วิธี